อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาร์ ซี เอ็ม แปดแปดยินดีต้อนรับค่ะ พี่สนใจสินค้าตัวไหนคะ
เอ่ออยากมาซื้อหินนะครับอยากมาซื้อหิน
เป็นหินเบอร์ไหนอะคะ
เบอร์ไหน เอ่อศูนย์แปดเก้า แปดเก้าหก สองหกสองหก
อันนั้นเป็นเบอร์พี่หรือเปล่าคะ
เอ้ยรู้ได้ยังไงอ่ะ นี่ถ้าสมมุติถ้าจะซื้อของที่นี่เขาแบบร่วมโครงการของรัฐป่ะครับ
อ๋อไม่ได้เข้าร่วมค่ะ
เป๋าตังอะไรอะไรคนละครึ่งไม่มี
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อถ้าไม่อยากบริจาคช่วยรัฐบริจาครักช่วยเราได้ไหม
อันนี้พี่ไม่ได้ใส่แมสหนูไม่อยากคุยด้วยแล้วอะ
อ๋อมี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  คุยได้คุยได้แล้วก็แบบโอ้ยเดี๋ยวดีแป๊บนึงกำลังได้ไลน์เลยขอขอไลน์หน่อยได้ไหมฮะ การเที่ยวดิเฮ้ยแป๊บนึงเหมือนก็เออ
พี่โจครับวันนี้เรามีนัดกันครับพี่
ใช่เรามีนัดกันแหม่เขินเลยกำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่เลือกซื้อสินค้าอยู่วันนี้จะมาทำอะไรที่
อ๋อครับ
RCM แปดแปด
อ่าผมจะมาเลือกวัสดุครับผมงานสวนบ้านพี่จิมมี่ครับ
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่งั้นอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวยกรายการให้กับน้องแชมป์ไปเจอกับคุณทรง
ครับ
RCM แปดสิบแปด ก่อน
ครับผม
ดีไหม
ได้ครับ
พี่ติดภารกิจอยู่อ้าวงั้นเดี๋ยวเข้ารายการเลยยกรายการให้น้องแชมป์ครับ
ครับ สวัสดีครับพบกับรายการ The Gardener คนรักสวนรายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและรักสวนมากยิ่งขึ้น
อือหือเป๊ะเลยเยี่ยม
ตามผมมาเลยครับ ครับพี่ทรง
แชมป์ครับผม
พอดีวันนี้ผมมาเลือกวัสดุครับพี่อ่าผมมีงานจัดสวนของพี่จิมมี่นะครับผมวางคอนเซปต์ไว้ว่าคือ
ครับ ครับผม
English Garden for Modern Living ครับอยากให้
สไตล์อะเนาะเป็นสไตล์สวนอังกฤษเนาะโอเคครับ
ใช่ครับ อยากให้พี่ทรงช่วยแนะนำวัสดุ หน่อยครับผมว่าเราจะใช้อะไรบ้างดี
โอเค ดูจากที่วางแบบมาแล้วก็คงวางมาคร่าวๆแล้วเนาะก็สวนสไตล์อังกฤษเนี่ยสวน
ครับ ใช่ครับ
English Garden เนี่ยก็ต้องมีแน่นอนสองตัวที่เขาใช้กันก็จะเป็น
ครับ
cobblestone อะเนาะแล้วก็มีแผ่นลายตารางที่เมื่อกี้บอกลายตาราง
ครับ ครับ
cobble หลักๆเนี่ยตอนนี้ที่เขานิยมใช้เนี่ยจะเป็น cobblestone แบบแกรนิตเน็ตก็ตัวเนี้ยสังเกตว่าเขาจะมีร่อง
ครับ อ่าครับ
ที่ ที่เว้นร่องไว้ให้นะครับการปูเนี่ยก็อย่างแรกก็คือกดอัดทรายให้แน่น
ครับ
แล้วก็แพ็กทรายให้แน่นนะครับตามด้วยการลงแผ่นรองใยสังเคราะห์
ครับผม ครับ
นะครับเพื่อกันระหว่างชั้นระหว่างทรายกับแกรนิตเน็ตแล้วเวลาโรยกรวดเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้สองตัวนี้จะไม่ผสมกันร่องเนี่ยเราก็ใช้ได้หลายอย่างอาจจะเป็นกรวดสีดำกรวดสีน้ำตาล
ครับ อืมครับ
สีขาว
ครับ
น้องแชมป์คิดว่ายังไงครับตัวนี้
ผมจริงๆอยากได้เป็นสีดำครับผมอยากจะเคลือบให้มันเข้มขึ้นชัดขึ้นครับ
อืมโอเคอยากจะให้เคลือบแล้วก็
ใช่ครับ
ให้ให้ให้ดู
ให้ mood tone มันตรงนี้มันเป็นดำมันจะมีความ modern อย่างเงี้ยครับเลยอยากให้พี่ทรงช่วยแนะนำว่า
อืม กรวดใช่ไหมครับ
ครับใช่เราจะใช้เบอร์ไหนดีที่จะครับ
อ๋อโอเคโอเคอย่างนี้พี่แนะนำเป็นกรวดดำคัดดีกว่า
ครับ ครับ
ตัวเนี้ย ถ้าเวลาทำไปเสร็จเนี่ยพี่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือเคลือบน้ำยานิดนึง
ครับ
มันจะมีน้ำยาเคลือบอยู่สองส่วนก็คือเป็นน้ำยาเคลือบเงาอะนะแล้วก็มีน้ำยา
ครับ
ประสานทราย
ตัวประสานครับผม
สองตัวนี้จะช่วยกัดเรื่องการกันตะไคร่น้ำ
ครับ ถ้าเราเคลือบครับพี่ทรงมันจะ มันจะเข้มขึ้นใช่ไหมครับ
เข้มขึ้น ใช่เข้มขึ้นแต่กรวดเนี่ย
ครับ
แชมป์เลือกเป็นเบอร์สี่สักเบอร์สี่ไหมพี่ว่าเนาะมันจะได้เล็กหน่อย
ได้ครับ ครับผม
เออโอเค
มาถึงส่วนนี้ครับพี่ทรงผมดูไว้ว่าเป็นเอ่ออยากใช้บล็อกประสานครับผม
อืมครับแล้วแชมป์ว่าจะวางสูงขึ้นมาสักกี่ชั้นดีครับ
เราใช้ ก็ประมาณสี่สิบเซนครับผมอยากเพิ่ม
ใช่
มิติของสวนให้มันยกระดับต้นไม้ขึ้นมาครับ
อืมก็อยากไม่อยากให้มันแบบว่าเวลาเข้ามุมแล้วก็เป็นเหลี่ยมไปเลยอยากจะให้ทำโค้งแล้วก็ออกมาชนตรงปลายนี่เนาะโอเค
ใช่ครับพี่ทรง ใช่ครับ ครับเพราะว่าประสานมันมีตัวโค้งอยากให้พี่ทรงช่วยแนะนำหน่อยครับ
ตัวนี้มันจะคล้ายๆเลโก้แหละครับ
ครับ
ทีนี้ว่าเวลาใช้งานเนี่ยใช้งานง่าย
ครับผม
ตัวเนี้ยเขาจะมีตัวปุ่มด้านล่างในการล็อกตัวนี้นะครับเวลาเราวางเนี่ยเขาจะล็อกไปได้เลย
ครับ ครับ
ใช้งานง่ายเนี่ยมันจะมีรูช่องให้ให้ให้เวลาทำงานจะมีใส่ปูนใส่อะไรได้
ครับ ครับผมชอบ pattern ของมันชอบ ลูกเล่นมันมันใช้งานง่ายกว่าเราไปก่อครับพี่ทรงแล้วก็แต่ว่าผมอาจจะไปทำสีสร้างจุดเด่นให้มันให้มัน
ใช่ใช่ ตอบโจทย์อันนี้ครับ แล้วแชมป์ว่าทำเป็นสีอะไรดีครับที่ที่ใจแชมป์อะที่เดี๋ยว
จริงๆผม plan ไว้ว่ามันเป็นสีขาวนะครับพี่ทรงครับอยากทาสีขาวให้สวนมิติมันเด่นขึ้นมาเพราะว่าเมื่อกี้เรา
อืม
cobble เราดำละ
อืม
พื้นเราก็โทนสว่างผมอยากสร้างมิติตรงนี้เดี๋ยวมันจะเขียวขาวมันจะได้ตัดกันครับ
อืมครับ อืมมันจะมีเรื่องของขอบกั้นก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวตัวนี้
ใช่ครับขอบกันอยู่รอบครับอยากให้
โอเคนี้ขอบกั้นพี่แนะนำเป็นตัวนี้เลยสีเทาตัว
ครับผม
RCM แปดแปด ขอบกั้น
อืมครับ
ขนาดจะ สิบคูณสามสิบคูณสิบ
ครับ ครับ
ตัวนี้มันจะแบ่งออกเป็นสามรุ่นนะครับเป็นเป็นรุ่นหน้าหยาบ
ครับ
รุ่นหน้าเรียบ แล้วก็รุ่น สามช่อง
ครับ
ตัวนี้มีสามตัวที่แนะนำแชมป์
อืม ผมชอบตัวนี้นะครับพี่ทองใช่ครับตัวเรียบครับผม
ตัวเรียบเนาะ โอเคแต่หยาบมันจะหยาบไปหน่อย
ครับ
เนาะโอเคครับ ส่วนต่อไปส่วนต่อไปครับแชมป์
ก็ผมเลือกกรวดทะเลไว้อะนะครับพี่สงแต่ว่า
อ่ากรวดทะเลตรงนี้ใช้เป็นในโซนไหนเอ่ย
ใช่ครับเป็นส่วนพื้นทางเดินทั้งหมดเลยครับผม
อันนี้จะเป็นโซนที่โรยลานเต็มอ่ะเนาะ
ใช่ครับโรยกรวดใช่ครับเราจะไม่มีแผ่นพื้นแล้วผมอยากให้มันอิสระ
โอเค
free form ไปเลยครับไม่มีแผ่นพื้นมาจำกัดทางเดินคือเดินได้หมดในกรวดเหมือนนวดเท้าไปด้วยเดินสบายๆครับ
โอเค จะได้ดูโปร่งด้วย อ๋อโอเคหลักๆแชมป์ก็คงในใจคงมีแล้วเนาะเขาน่าจะเป็นกรวดทะเล
ใช่ครับใช่ครับผมชอบอยากได้โทนสว่างอะนะครับชอบเทาอะครับ
โอเคถ้าโซนโทนสว่างก็คงต้องเป็นสีนี้อะเนาะ
ใช่ครับ อยากได้สีนี้ครับสีนี้สวยครับพี่ทอง
สีนี้เบอร์สีโอเคสีวิวก็สวยตัวนี้แล้วมันจะทำให้สีอ่อนมันไปตัดกับตัวตัว
ครับ ครับ
cobble เราที่เป็นสีเข้ม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคนะพี่อย่างนั้นเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันโอเคครับทางโซนนี้เขาเรียกแผ่นนะครับเป็นแผ่นเวนโทล่าขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ
ครับ ครับผม ครับ
หนา สามจุดห้า เซน
ครับ
หลักๆก็มีสามสี
ครับ
มีเทาเทากลางดำ
ครับ อืมครับ
นะครับ แต่ถ้า พี่แนะนำเป็นสีดำไหมครับ
ผมคิดว่าตอนนี้มันมันดำไปเยอะแล้วครับผมอยากให้มันมีความสว่างครับ
อ่า อืมเพื่อมาตัดกับตัว cobble เมื่อกี้ของเราอะเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่ตรง
อืมโอเค
แล้วก็อยากได้ผิวที่ไม่เรียบมากเพราะว่าที่บ้านเขาจะมีผู้สูงอายุด้วยครับ
โอเคอย่างนี้ตอบโจทย์เลยตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ไม่ลื่น
ใช่ครับ ครับผม
ส่วนมากที่พี่แนะนำลูกค้าที่ใช้ส่วนมากลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
เลือกใช้เยอะแล้วพี่แนะนำด้วยเพราะว่าอย่างพวกแสมคอนกรีตอะไรพวกนี้บางทีมันลื่น
ครับ ครับ
พวกนี้ช่วยได้เยอะเลย
อืมครับผม
โอเคก็เนี่ยเมื่อกี้เห็นมีตัดหญ้าเทียมเลยก็ใกล้ๆนี่เลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
เรามา
ใช่ครับ
หญ้าเทียมตัวนี้ได้เลยตัวนี้หญ้าเทียมก็มีขนาด สองเซนสามเซนสี่เซน
ครับ อืมครับผม
ใช่แชมป์คิดว่าไงดีครับแต่ตัวแผ่นเนี่ย
ก็ผมขอดูความสูงของแผ่น
อ่า อ่าแต่ตัวตัวแผ่นเนี่ยมันสูง
อ๋อ ครับ
สามจุดห้าเซนอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวต้อง
ครับ ผมอยากได้ยาวก็อย่างนั้นก็ควรจะเป็นสี่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแนะนำสี่พอวางมันจะได้สูงขึ้นมากว่า
ยาวขึ้นมาหน่อย อืม เออถ้าอย่างนั้นต้องสี่แล้วแหละ ใช่ใช่ต้องสี่แล้วแหละเพราะว่าถ้าเราใช้สองหรือสามเนี่ยมันต่ำกว่าตัวแผ่นแล้ว
ครับ ต่ำกว่าครับผม
เพราะว่าถ้าใช้สี่เนี่ยมันจะมีการ ตัวนี้ตัวมันจะเลยขึ้นมาหน่อยจากตัวแผ่นจะได้ดูดูเป็นธรรมชาติขึ้น
ครับ ครับ อย่างนั้นผมเนี่ยครับหญ้าสี่ครับแล้วก็เวนโทล่า
เลือกเป็นสี่เซนดีกว่าโอเคเยี่ยม
ผมอยากได้สีที่สว่างสุด
เวนโทล่าเลือก อ่าอย่างนั้นก็ต้องใช้เป็นสีอ่อน
น่าจะเป็นเป็นอ่อนใช่ไหมครับ
เป็นเวนโทล่าสี่สิบคูณสี่สิบหนาสามจุดห้าเซนสีเทา
ครับผม ครับพี่น้อง
โอเคตัวนี้ผิวหยาบด้วย
ครับ
วิแรกลายบาร์โค้ดน่ารักวิรหัสน่ารักไปป้า
<coughs> ทำอะไรครับ
ทำไมชื่อน่ารักจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิกำลังเข้าไปโต๊ะอื่นก่อน
ทำอะไรครับ เฮ้ย ได้ยังครับเนี่ยพี่
กำลัง เอ้า โดนโดนจับได้อีกแล้วสองรอบเลยตกใจเลยเดี๋ยว เป็นยังไงเรียบร้อยเรื่องสปงสเปคอะไรกันเรียบร้อย
เรียบร้อยครับก็ให้พี่ทรงแนะนำเรื่องวัสดุที่ที่เราต้องการจะจัดบ้านพี่จิมมี่เรียบร้อยครบหมดแล้วครับ
แล้วก็มีบริการส่งด้วย
มีบริการส่งด้วยครับ
เรียกได้ว่ามาดูแลให้ความรู้กันขนาดนี้เลยแล้วมีกี่สาขาแล้วตอนนี้
ครับผม หลักๆนี่ก็ที่นี่ก็เป็นสำนักงานใหญ่ตอนนี้จะใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่หทัยราษฎร์เส้นเดียวกับสายไหมเชื่อมกันนะครับแล้วก็มีถนนนวมินทร์ปากซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็สาขาพระรามห้าอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้าเลยครับ
สามสาขาละ
สามสาขา
แต่เรามีสี่มุมเมืองนะเหลืออีกเหลืออีกสาขาหนึ่งครบเลยคราวนี้ครบสี่มุมเมืองเลยนะ
ขอเก็บตังค์ก่อนพี่ <laughs> ขอเก็บตังค์ก่อน
อีกไม่นานอีกไม่นานแต่อยาก
แต่พยายามจะเปิดไปเรื่อยๆถ้าเปิด
ดีมากเลยครับแต่อยากจะบอกว่าหนึ่งที่เนี่ยมีของครบโอ้โหของนี่มากมายเลยทีเดียวแล้วก็เลือกได้สบายใจและที่สำคัญที่สุดพี่ว่า แม้แต่คนที่อยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้เขาฮิตปลูกต้นไม้ในบ้านเนี่ยยังมีของกระจุกกระจิกชิ้นเดียวก็ขายอ่ะ เออก็ประทับใจแล้วที่พี่ชอบสุดคือไม่ push sell แต่เราพูดความจริงอะว่าเฮ้ยถ้าซื้ออย่างนี้ไปนะแล้วมันลื่นนะ
อืม
อ่าถ้าคุณรับได้ก็โอเคอ่าสมมุติอย่างซื้ออิฐมอญเนี้ยไปปูพื้นเนี้ยนานๆเข้าก็
ตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำพืชแต่บางคนชอบก็มีอ่าแต่เราก็ต้องบอกความจริงทั้งหมดถูกไหมครับเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่พี่ชอบเกี่ยวกับคุณทรง
ใช่
RCM แปดสิบแปด นะครับไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากให้คุณทรงปิดรายการ
ได้ครับก็ถ้าคิดถึงสวนคิดถึงเรา The Gardener คนรักสวนครับ
สุดยอด เยี่ยม